สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เรามาดูสรุปบนกันนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูนะครับเด่นบนเดินดี4สูตรนะครับเป็นสูตรที่ผมเอาเฉพาะสูตรที่ยังไม่หลุด4สูตรเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะสูตรที่1เด่น3 4 6 0สูตรที่2 4 6 7 8สูตรที่3 8 9 5 6สูตรที่4 0 1 2 3นะท่านผู้ชมนะ ก็จับชนกันท่านผู้ชม4สูตรนี้ชนที่6 3สูตรท่านผู้ชมนะ ชนที่6ตัวเดียวเลย3สูตรนะที่เหลือก็ชน2สูตรนะอย่าง0 3 4 8อย่างเงี้ยนะชน2สูตรหมดเลยนะครับก็ ผมให้เด่นแล้วก็เน้นที่6ตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมนะ0ก็เด่นนะ3ก็เด่นแต่ว่า เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะผมจะเน้นไปที่6เพราะว่าชนถึง3ตัวเพียง ชน3สูตรเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ก็ผมให้เด่นที่6นะครับสำหรับงวดนี้นะ ทีนี้เรามาดู ร้อยบนเดินดี7ตัวนะครับเด่น6 7 8 9 0 2 3ร้อยบนเดินดี3สูตรสูตรที่1 3 4 5 6 7 0 2สูตรที่2 6 7 8 9 0 1 3สูตรที่3 6 7 8 9 0 2 3นะครับ เอาทั้ง4สูตรนี้จับชนกันเลยนะครับ <coughs> ทั้ง4สูตรนี้ชนกันที่0 3 6 7หลักร้อย4สูตรชนกันที่0 3 6 7นะครับ ทีนี้เรามาดูหลัก10กันนะครับ10บนเดินดี7ตัวนะครับเราให้เด่นที่9 0 1 2 4 6 8แล้วก็10บนเดินดี7ตัว3สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> อันนี้3สูตรนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ7ตัว3สูตรนะครับเดี๋ยวผมเพิ่ม นี่ก็ได้นะ7ตัว3สูตร นะครับ ก็สูตร1สูตร2สูตร3นะครับก็10บน7ตัว9 0 1 2 4 6 8 10บนดี7ตัว3สูตรนะครับ4สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับ4 5 6 7 8 0 2 3 4 5 6 8 9 1แล้วก็1 2 3 4 6 8 9นะครับสำหรับ10บนชน4สูตรท่านผู้ชมจับชนกันเลยนะครับก็ชนที่4 6 8นะครับชนทั้ง4สูตรนะ4 6 8เป็นเลขคู่หมดเลยท่านผู้ชมนะ นี่เป็นสูตรเดิมทั้งหมดนะสำหรับหลัก10นะครับเป็นสูตรเดิมทั้งหมดเลยนะ งวดนี้ชนที่4 6 8ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกันนะครับ หน่วยบนเดินดี7ตัวนะครับ9 0 1 2 3 4 5แล้วก็หน่วยบนเดินดี3สูตรนะครับสูตรที่1 1 2 3 4 6 7 0สูตรที่2 0 2 3 4 5 7 9สูตรที่3 0 1 3 4 5 9นะครับสูตรที่3นี่เป็นเด่น6ตัวนะครับ ก็ หลักหน่วยทั้ง4สูตรนี่ก็เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรเดิมนะครับ <coughs> ชนทั้ง4สูตรชนที่0 3 4นะชนที่0 3 4นะครับหลักหน่วยนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับ ร้อยบนกันนะครับดับร้อยบน3สูตรนะดับ1 3 5นะครับ ดับร้อยบน3สูตรดับ1 3 5นะ ดับ10บน3สูตร0 1 4ดับ10ขั้นเทพดับ5กับ7นะครับรวมดับ10บนงวดนี้นะดับ0 1 4 5 7 0 1 4 5 7นะครับ ดับหน่วยบน4สูตรนะครับดับหน่วยบน4สูตรดับ0 5 6 0นี่ดับ2สูตรนะครับ ดับหน่วยบน4สูตรดับ0 5 6นะ นี่ก็เป็น ตัวเลขที่เราจะ ตัดแล้วก็สรุปในงวดนี้ทั้งหมดท่านผู้ชมนะก็ ดับบนท่านผู้ชมนะดับบนนี่เดี๋ยว ผมดูก่อนนะครับว่าดับตัวไหนบ้างนะ เหลือดับบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดับบนงวดนี้นี่ผมจะใช้แค่2ตัวพอแล้วนะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่3ตัวนะผมดับ3ตัวเอาอยู่หมดนะครับสำหรับ เอาอยู่ไหมไม่แน่ใจท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมานี่ ไม่แน่ใจนะว่าดับผมเอาอยู่ไหมให้ดับกี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ งวดนี้ผมขอให้ดับแค่2ตัวเท่านั้นท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก4นะท่านผู้ชมนะดับ4กับ7นะครับผมให้ดับแค่2ตัวนะเพราะว่ารู้สึกจะเอาไม่อยู่นะดับ นะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ให้ดับ4กับ7นะท่านผู้ชมนะ มั่นใจว่าเอาอยู่นะ มั่นใจว่าเอาอยู่นะครับนะดับ4กับ7 4นี่ไปตรงกับดับที่ ดับสนิทของ FC ที่แบ่งปันมาด้วยชนด้วยนะชน1สูตรนะครับดับสูตรหลักของผมนะดับบนนะครับแล้วก็ ดับ7นี้หลายสูตรเลยนะดับ7นี้หลายสูตรแล้วก็มีตัวอื่นด้วยแต่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจก็ เอาดับบนแค่2ตัวเท่านั้นก็คือ4กับ7ท่านผู้ชมนะดับบนงวดนี้นะ ส่วนเด่น110หน่วยก็ เดี๋ยวเรามาตัดพร้อมๆกันนะก็ มาเขียนแล้วก็จับคู่นะครับสำหรับ สรุปบนนะเรามาดูนะครับก็110แล้วก็หน่วยนะดับบน4 7ผมเอา4กับ7นะครับ4 7มาตัดก่อนนะครับ เอา4กับ7มาตัดนะครับดับบนนะ4นะ4กับ7 7ผมตัดนะครับ4 4หลัก10นะ4ตัดเลยนะครับ หน่วย4 4ก็ตัดหน่วยนะหน่วย4ตัดนะครับ4 7นะครับ ทีนี้ ดับหลักร้อยท่านผู้ชมนะ ร้อยก็คือ1 3 5นะเอาดับร้อย1 3 5มาตัดที่หลักร้อยนะครับ1 3 5 3ท่านผู้ชมผมตัดเลยนะ หลักร้อยเพราะฉะนั้นนี่เหลือหลักร้อยอยู่2ตัว0กับ6เหลือ0กับ6เท่านั้นหลักร้อยงวดนี้นะครับ0กับ6นะ เหลือ0กับ6หลักร้อยนะหลัก10หลัก10นะเอา0 1 4 5 7มาตัดนะ0 1 4 5 7มาตัด ไม่มีเลยท่านผู้ชมนะเหลือ6กับ8หลัก10นะ หลัก10เหลือ6กับ8 8นี่งวดล่าสุดมา8ท่านผู้ชมจะยังอยู่ไหมเนี่ยเลข8เนี่ย เหลือ6กับ8นะสำหรับหลัก10งวดนี้นะครับ8จะยังอยู่ไหมก็ เดี๋ยวมาว่ากันเลยนะครับ หลักหน่วยนะ0 5 6ดับหลักหน่วย0 5 6 0นี้2สูตรเลยนะครับ หน่วย0 5 6ผมตัดเลยนะครับ0 0เหลือหลักหน่วยอยู่ตัวเดียวท่านผู้ชมก็คือ3ท่านใดที่ชอบ0ก็ไม่ต้องตัดก็ได้ชอบ4ก็ไม่ต้องตัดเอาเต็มๆเลยก็ได้ท่านผู้ชมอย่าง หรือหลัก10ก็ได้เนี่ยจาก10 3ตัวเนี่ย ก็จับเลย3 3ก็9ชุดเลย10หน่วยก็ได้นะครับแต่ว่าผมมันเยอะเกินท่านผู้ชมหลักร้อยก็ตั้ง2ตัวนะเหลือ0กับ6หลัก10ก็3หลักหน่วยก็3นั่นก็จะหลายชุดเกินนะ ผมก็ขอตัดตามสูตรดับ110หน่วยเลยก็ เหลือเด่นนะครับร้อยนี่0กับ6นะครับเดี๋ยวผมมาเขียนมันเลยนะครับ หลักร้อยนี่เหลือ0 6นะ หลักร้อยเหลือ0กับ6หลัก10 6กับ8หลักหน่วยเหลือ3ตัวเดียวท่านผู้ชม ร้อยนี่0 6 10นี่6 8หน่วยนี่3นะ ก็ จับคู่เลยนะครับนี่ผมจะจับคู่นะ10หน่วยนะครับ10หน่วยก่อนนะ เอา10หน่วยนะครับ6 3 6 8นะครับผมจะเอา10หน่วยก็คือ6 3 6 6 3 8 3นะท่านผู้ชมนะ6 3 8 3 2ชุดเท่านั้นนะครับ6 3 8 3นะครับ แล้วก็จับ110หน่วยเอา0กับ6มาจับเลยนะครับก็0 6 3 6 6 3 0 8 3 0 8 3 6 8 3นี่10หน่วยนะครับ อันนี้110หน่วย ก็10หน่วยนี้เด่นอยู่2ชุดนะท่านผู้ชม6 3กับ8 3 110หน่วยนี้มี4ชุด0 6 3 0 8 3 6 6 3กับ6 8 3นะครับ ก็เดี๋ยวผมเน้นให้นะ เด่นที่สุดนะครับผมให้เด่นที่สุดนะ ชุดนี้นะ ให้เด่นที่สุดนะครับชุดนี้นะ นี่เด่นสุดนะครับ เด่นสุด 63 กลับด้วยนะครับกลับด้วยนะ กลับด้วยนะครับ ผมเน้นที่ 6336 063 036 ก็ กลับหมดเลยทั้ง 6 ชุดเลยนะครับ3ตัวนะท่านผู้ชมนะ063 036 306 360 603 630นะครับก็หวยไทยไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่า ขอให้มันมา063มันจะกลับยังไงเราก็ถูกนะครับก็ กันไว้นะครับก็เด่นให้เน้นที่ตัวเดียวนะครับชุดเดียวก็คือ6336ส่วน110หน่วยผมเน้นไปที่063แล้วก็036นะ063 036 6336ท่านผู้ชมนี่ก็ เป็นเด่น10หน่วยบนแล้วก็เด่น110หน่วยก็เลือกหยิบไปใช้นะครับชอบแบบไหนก็ เลือกนำไปใช้เลยนะครับผมจะไม่ตัดนะท่านผู้ชมท่านใดที่มีดับแต้ม10หน่วยหรือดับแต้ม110หน่วยแม่นๆก็ นำมาตัดได้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแนวทางที่ ผมสรุปตามสูตรเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่ากันตามสูตรล้วนๆเลยนะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ หรือจะนำไปใช้เพียงบางส่วนเท่านั้นท่านจะไปสรุปเองก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมเป็นเพียงผู้ให้แนวทางเท่านั้นเราไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ก็ เป็นสรุปบนงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ขอให้ FC ช่องโชคดี channel โชคดีเฮงเฮงถูกยกช่องไม่ว่าจะทั้งบนและล่างหรือบนหรือล่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขอให้มานะครับ ก็สำหรับข้อมูลหน้านะท่านผู้ชมนะข้อมูลคลิปหน้าผมจะนำ ข้อมูลล่างนะครับซึ่งก็ ล่างงวดนี้นี่น่าสนใจมากท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าล่างงวดนี้น่าสนใจมากเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นสูตรหลุดเยอะมากนะครับผมคิดว่าไม่หลุดซ้ำอีกหลายสูตรเลยแหละนะสำหรับเลขล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอให้โชคดี ยกช่องนะครับถูกยกช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้ากับข้อมูลล่างสวัสดีครับ